มีมุมนี้ที่มีสีโป๊นะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยตะเข็บนะครับถือว่า คันนี้ที่เจอก็น่าจะ <laughs> ดีกว่าคนอื่นหน่อย ส่วนใหญ่จะเปื่อยหมดจะมีผุตรงนี้จุดหนึ่ง นะครับ ก็คันนี้น่าจะเปลี่ยน โอเคโดยรวมๆก็บาง แล้วลอกผมลอกไอ้ เขาเรียกอะไรกันความร้อนให้แล้วครับบางๆ จะมีบุบ ส่วนข้างบนก็โอเค ไม่ผุ น้อย มีสนิมบ้าง โชคดีบางส่วนมันจะมี ไอ้น้ำยาเคลือบกันสนิมติดอยู่มันก็เลย ไม่ผุ ส่วนในประตู จะมีน้ำยากันสนิมอยู่ ส่วนใหญ่ ก็ถือว่าชายน้ำด้านล่างคันนี้ยังไม่โดนปะมา ก็คือผุเดิมๆธรรมชาติ ก็ถือว่าน่าจะเอาคืนได้ดี บางคันนี่จะซ่อมมาแล้วมันก็จะเอาคืนยาก นะประตูขวา ก็จะมีบุบ ทางนี้ จะมีผุตรงนี้หน่อยนึง ด้านหน้านะฮะ ถือว่าโดยรวมก็คือบาง เหล็กเดิม เหล็กเดิมยังเป็นซิงค์เดิมติดโรงงาน จะมีผุตรงนี้ก็น่าจะเก็บตรงนี้หน่อยนึง สภาพรวมๆก็ประมาณสัก 80% กระจกลายนะครับ กระจกลาย โอเค บานขวา มาดูบานซ้าย ครับบานซ้าย คือ ก็เหมือนเดิม ครับ ไม่มีชายน้ำ ชายน้ำเริ่มหน่อย นะครับ รวม ก็โครงภายในก็ไม่มีการตัดต่อนะฮะคือ ด้านใน สวย เพราะว่ามันจะมีที่กันสนิมอยู่ นี่นะฮะ น้ำยากันสนิมกั้นอยู่ ครับดูร่องด้านใน นะ ถือว่าโอเค สภาพนี้ คันนี้ถือว่าเท่าที่เจอมาก็ ประมาณ 80% ได้โอเค โอเคครับ แล้วก็คิ้ว นะฮะบางๆ โอเค